วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางหาตัวเลขเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาวันนี้เรามาตามเรา พัฒนากันหน่อยเนาะ ก็คือนะ สูตรนี้มันเข้าเข้าหลุดหลุดมันไม่คงที่เท่าไหร่ไงก็เลยไม่ค่อยได้ลง เนี่ยพอเขาเข้าแล้วเขา ก็หลุด แล้วเขาก็มาเข้าแล้วเขาก็คิดว่าจะเข้าต่อเขาก็หลุด แล้วทีนี้พอมานี่เขามาเข้าต่อมันงวดที่แล้วมาเข้าต่อ ได้แปดเขามาเข้าสามแปด มางวดนี้งวดนี้เราก็เลย ลองตามดูได้สี่ห้า สี่ห้า เราคิดว่าสี่น่าจะมานะเราก็เลยเน้นที่ เน้นที่สี่นะ เน้นเน้นไปที่สี่ก็คือจับคู่ชุดสองสี่หก หกชุดนะ อืมหกหกชุด ถ้าเราซื้อน้อยๆตัวเออซื้อน้อยบาทเราก็เราก็ตามหมดทั้งหกชุดเลยเพราะว่า ไม่รู้จะไปเน้นตรงไหนบางทีเราเน้นตัวหนึ่งมันก็มันก็มาตัวที่ไม่ได้เน้นเพราะฉะนั้นเอาไปเลย อันนี้ห้าเนี่ยก็คือใครชอบก็เลือกเอาเพราะว่าอันนี้เป็นตัวสำรองพอดูจากสถิติเขาก็มีมาบ้างเนี่ยแต่ตอนนี้เขาสลับมาฝั่งนี้ทีนี้เขาจะสลับมาห้าไหม แต่ว่าเอ่อ สี่สูตรเขาชนชนอีกสูตรเหมือนกันเขาก็ได้สี่ห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลัวว่าเขาจะมาทั้ง ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนที่ไม่รู้จะมาสี่หรือจะมาห้า ก็ลองเลือกกันดูนะเพื่อนๆนะ โอเค คุณยายพารวยนะจ้า ขอให้มันๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย คุณยายพารวยวันที่สี่นะแคปหน้าจอกันไว้นะจ้า